สวัสดีครับผมเจ้าขุนทองหุยห้าหุยห้าครับ
สวัสดีครับผมแชมป์ณัฐมิตรนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการขุนพากินครับ ตอนนี้อยู่ที่งานนะครับน้องแชมป์
งานงิ้วเมืองสุรินทร์ครับ
ใช่งานงิ้วเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่แถววงเวียนน้ำพุนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องแชมป์นะครับมาชิมอาหารอะไรไปกินอะไรเยอะแยะมากมายเลยวันนี้อยากกินอะไร
ใช่ครับอยากกินมีเยอะแยะเลยพี่
อาลองนึกสิอยากกินอะไรก่อนในหัวในหัวอยากกินอะไรครับในหัวปลาหมึกย่างไอติมไอศครีมขนมขนมจีน
เออ อยากกินหนมนะ
อีกทีหนึ่งมึงยังมาหนมน้ากับกูได้ โอเคครับเดี๋ยวไปเลยครับ
ครับ
อ๋อนี่ยังไม่ตัดใช่ไหมไอเออได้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 
หนมน้า
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาแชมป์ไปหาของกินที่แซ่บๆในสุรินทร์แล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างโอ้มีเยอะแยะเลย
ได้พี่ เดี๋ยวเดินเดินดูไปเรื่อยๆเลย
ไอ้นี้ก็คืออะไรนะซูชิเดี๋ยวกลับมากินซูชิมีอะไรเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอ อันนี้จะเป็นไอ
อ่ามีปลาหมึกกินปลาหมึกไหมเดี๋ยวกลับมาซื้อปลาหมึกให้กิน
ใช่ ได้ค่อยกลับมาเดินก็ได้พี่
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเกี๊ยวซ่าหมูบินนะครับครั้งที่แล้วผมไปกินที่ตลาดไหนอร่อยมากๆเลย
นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะเมนูไหน สกิโล
แต่เคยกินแล้วไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยวซ่าหมูบินใช่ไหม กินห้าหกอันก็อิ่มเลย มันเหมือนกับกับข้าวเลยอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ขนม
ไม่หายร้อนสักทีเลย
อืมนึกว่าอร่อยเดี๋ยววันนี้จะให้น้องแชมป์กิน
ได้ครับต้อง
อ่าเดี๋ยวลองดูนะ
ต้องลองชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหน
โอเค ตอนเนี้ยแข่งกับเครื่องเสียงดังมากเลย
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะชัดไหมโอเคครับเดี๋ยวเอาเกี๊ยวซ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจัดเกี๊ยวซ่ามาหนึ่งชุด สองชุดเลยเดี๋ยวให้ให้ตากล้องกินด้วย
ค่ะตั้งแต่ตื่นนอนกันก่อนนอนเลยนะคะ
นี่
เอาเลยค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับน้อง
เกี๊ยวซ่าหมูบิน กินเลย
เราจะมาชิมเกี๊ยวซ่าหมูบินครับ
อืม อันนี้จะป้อนตากล้องอ่ะตากล้อง อืม
All that time.
กินอันเดียวก็พอแล้วอ่ะช่างไฟ โอเค อ่ะเบื้องหลังตากล้องเสียงไมค์เพราะว่าครั้งที่แล้วไม่ได้กิน เอา เออ โอเคหมดละ อันนี้ ซุกี้โรซุกี้โรชิมดู
เสียงข้างหลังก็ดังมากเลย
หิวข้าวแหละ โอเคครับแซ่บมากๆเลยเดี๋ยวผมจะไปร้านต่อไปนะว่าผมจะไปร้านไหนครับตามไปเลยนะครับผม
ครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ร้านหมูปิ้งนะครับไก่ปิ้งตับไก่นะครับเดี๋ยวจะ มาชิมกันคนละหนึ่งไม้นะครับนี่โอเคนะครับนี่ คนละไม้นะครับ ชิมดู ตอนเด็กน้อยอ่ะก่อนพี่จะไปเรียนพี่จะกินอย่างนี้อ่ะแล้ว
ผมก็กินบ่อยเหมือนกันตอนเด็กๆอ่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งถุงแล้วก็ตับไก่เออ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรอีก ตามไปเลย
ครับ
มาเดี๋ยวไปกินข้าวข้างหน้ากัน
ได้ครับ
เห็นพอดีเลย ไอ้นี่ก็เป็นข้าวหมูทอดโอเคสูตรอะไรเนี่ย
ข้าวหมูทอด เฮียโฟก
เฮียโฟข้าวหมูทอดสูตรเด็ด
ใช่
นะครับเดี๋ยวต่อคิวก่อน
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ยว่าได้ยินเสียงอยู่
ผู้การแสดงเนาะเหมือนไม่ได้นัดกันเลยอะ
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดกันเลย เอาเฉยๆเดี๋ยวซื้อของแล้วหน่อยว่า
โอเคโอเคโอเคมากับใคร
มากับน้องสาวค่ะ
อ๋อมากับน้องสาวนี่พี่เห็นหน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆเหมือนเต้นอยู่ที่
ตำนานสุรินทร์ไหม
ตำนานสุรินทร์ใช่ไหม
เออ
ไปบ่อยใช่ไหม
ไปไปบ่อยไปบ่อยเอ้ยไอ้นี่หนูสั่งอะไร
อ่า มาสั่งหมูสามชั้นเป็นสามชั้นทอด
อ๋อโอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้เลยทำไมหน้าตาหนูน่ารักมากเลยดูมีสง่าราคะมาก
เออ
ราศี
อ๋อ
ได้มุกแล้วหนึ่งนะ
ขายตั้งนานได้มุกแค่นี้เองอ่ะเดินกินตับไก่มาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อชุดหนึ่งเนี่ยที่ซื้อให้หนูนี่แหละ โอเคครับไม่ไม่เอาข้าวเหรอคะ
ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูไปเอาข้าวที่ร้านเอาแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเคไอ้นี่พี่ซื้อให้แล้วไม่คิดจะขอบคุณอะไรหน่อยเหรอ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรก็รักอืมน่ารัก
เออกอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว
ตรงนี้ตัดออกได้ไหมอะ
เอาเอา
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์แม่ค้าก่อน ครับ
เอ้ยขืนว่าเรียก
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ร้านไหนอ่าเดี๋ยวไปถ่ายให้เดี๋ยวไปถ่ายให้
ขายอะไร
ถ่ายโอริแฟนบ้าง โอเคพี่สแกนครับครับอ๋อสวัสดีครับพี่มากับใคร อยู่โต๊ะไหนครับ ขายอะไรพี่ขายอะไร
ไก่ย่าง
อะ
ไก่ย่าง
ได้ได้ขายเองไหม
ไม่ได้ขายอะไร
อ๋อถ้าขายจะไปถ่ายให้
ไม่จ้ะ
อ๋อครับครับ
เป็นเพจเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับครับผม นี่จ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาสาวๆไปกินอีกหนึ่งร้านละกันเมื่อกี้มีพ่อค้ามาเรียกมาสกีเนี่ยเนาะแชมป์เนาะไปชิมไปชิม อะไรนะอ๋อชิมอ๋อโอเคโอ้ดีจังเลยอ่ะเนี่ยถ้าได้กินฟรีอย่างเงี้ยเนี่ยมึงเดินมาเจาะหน้าแม่ค้าได้เลยอนุญาตอนุญาตอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผมเพจเจ้าขุนทองนะครับไปดูได้เลยครับ
เมาแล้วเกงในเชื่อมตาค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนน้องก่อน
คิมิโนโตะยัง
ไม่คินิมิเนโตนี่เล่นบ่อยแล้ว
ไม่มันก็ยังเล่นได้ตลอดไงคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともうれな
ปากเต็มคำไหม ของพี่มันจะเล็กหน่อย
ชอบชอบรุ่นอ่ะ
อืม วิรวุลทำไมพูดเขมร
มันไม่ใช่คนเขมรตัวหนูเป็นคนซีม
อ่ะไม่อยากจะป้อนเลยอ่ะมันป้อนยากเออกลัวหกใส่เสื้อผ้ามาก
โอ้โหใหญ่แท้ อืม อืม
โอเคได้ไหมโอเคครับเดี๋ยวไปแล้วเด้อเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วนะพี่ไอ้นั้นมันรอแล้วมันมาเรียก ถ้ามันบอกว่ามาขายไปหาตั้งนานแล้วไม่บอกเลยมันยังสู้เห็นเราเนาะ โอเคตามไปเลยตามไปเลย
ค่ะ
โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินให้ดูเลยอ่ะชิมให้ดูก่อน
จิ้มไหมจิ้มไหม
ขอน้ำจิ้มหน่อย
จิ้ม
อ๋อ
ชิมให้เขาดูหน่อย
อืม อืม อืมร้านนี้ถ้าเรามากินแป๊บเดียวหมดเลยนะ
ไม่
มันน้อย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นมันเป็นมุก กลัว ใส่ถุงให้ผมด้วย พี่จะไปนั้นอุ้ยสะดุดล้ม อีกแล้ว สะดุดล้ม สะดุดล้ม
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่หรอกผมอยากผมแกล้งน้องเฉยๆ พี่ก็รักกับน้องสาวคนหนึ่งเลย
น้องสาวแบบไหนอ่ะ
อะไรอยู่
แจ็คเลยคนดัง
โมไม่ดังสวัสดีครับนี่เดี๋ยวจะมาช่วยอุดหนุนโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อะไรมานั่งเป๊กอยู่ข้างหลังอย่างนี้คืออะไรอ่ะ เอาน้ำอะไรหนูเอาน้ำอะไรคะอะไรนะ
เอาชาไทยค่ะพี่
เอานมเย็นค่ะ
ชาไทยนมเย็นแล้วก็น้ำเอาน้ำอะไร
ผมเอานมเย็นครับ
เอาทุกคนเลยเนาะกินกินหมดทุกคนเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแก้วของพี่เอานมเย็นนมเย็นสอง
สามดิ
สามบอกอุ้ยใจตรงกันเลย
อะไรเขาใจตรงผม
เอาเหรอ ไอโยอิจฉากูอ่ะกูรู้ ไอ้นี่เจอนะนี่เลยมาให้เอ็งเห็นพี่เหรอ บอก
นี่ก็อยู่ข้างกัน
เสียงก็ไม่ค่อยจะดังเลย
สู้ไปตะโกนเรียกอะเมื่อกี้เนี่ยพิธีกรต้องอยู่คนละฝั่งเอออยู่ฝั่งนู้นจะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่เขาไม่โทรมาเรามันเก่าแล้ว
มากันดูแสดงไปที
เอาเหรอพี่น่ะชอบผู้หญิงสเปคแบบนี้ปกติพี่ชอบแต่ผู้ชาย
ก็อะไร
<laughs> เนี่ยชอบชอบผู้หญิงแบบนี้อะ
ชาไทย
อ๋อโอเค
สาม
เออใส่อะไรก็ใส่มาเถอะไม่เป็นไรกำลังคุยอยู่
ได้ได้ได้
ไม่แบบเห็นน้องที่ตะวันแดงครั้งแรก
ไปเที่ยวไปเที่ยวอ้าว
ใช่ถ้าไม่มีแฟนจะจีบเลยเนี่ย
มีแฟน
ไม่รู้จะเริ่มจีบยังไงจีบสาวไม่เป็นปกติซื้อกิน พูดเล่น
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
สามพันค้างคืนแล้วมันกลับแต่ตีสองอ่ะอันนี้เล่นมุกนะนี่เล่นมุก ก็รักแบบน้องสาวคนหนึ่งเลย เดี๋ยวต่อ เด้อแบบนอนกอดกันน่ะ เอาแก้วนี้มาให้พี่ก่อน พี่จะให้น้องเขากิน อ่ะไอเนี้ยเดี๋ยวพี่จะให้น้องนะหนมนะหนมนะ หนมนะเคยเคยดูไหมเนี่ย ไม่เคยดูเคยเคยดูไหมเคยเห็นไหมมุกเนี่ย
ที่เล่นเมื่อวานเออหนุ่มนั้น
เอาเล่นแล้วเหรอเนี่ยนมนะ นมนะนะคืนนี้จะคลานไปหา
หนมน้า
ปกติเขาใช้เล่นกับผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ใช่
เหรอโอเค แล้วร้านเนี่ยปกติเขาจะขายได้ประมาณสิบยี่สิบแก้วนะแต่พอกูมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือลูกค้าไม่เข้าเลยต้องรีบไปจริงๆอ้าวพี่นมเย็น ชิมให้เขาก่อน อันนี้คืออะไรซูมอะไรซูมนม นมนี้
นมเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ใส่ให้เพื่อความปลอดภัย
อ่ะโปรโมทให้หน่อยชื่อร้านอะไรครับมีชื่อร้านไหม อ้าว ไม่มีแบรนด์ไม่มีชื่อร้านไม่มีอะไรเลย เวรกรรมไอเนี้ยร้านนมร้านเถื่อนอร่อยมากเลยครับ
ชื่อชื่อร้านน้ำนองครับ
ร้านน้ำนองอ่าโอเค โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ อืมโอ้ขึ้นสมอง อร่อย โอเคเนาะแค่นี้แหละอู้คุยเยอะแล้วร้านนี้ออกออกนานที่สุดเลย ครับผมตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วเดินมาเหนื่อยมากเลยแล้วก็มาเจอน้องๆสองสาวแสนสวยพอดีนะเนี่ยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแจกวาร์ปหน่อยอ่ะมา อ่ะมีอะไร
เฟซบุ๊กแล้วกันเนาะน้องกินรัติกาแล้วก็ช่องเพจกินรัติการแฟนเพจแล้วกันนะคะ ไปเจอกันได้ที่ร้านตำนานสุรินทร์นะคะกับสองสาวนะคะ
อ่า แล้วส่วนน้องล่ะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวพี่ติดตรงนี้ให้อืม
เกินไปแล้วอันอันนี้
ติดตรงไม้ตรงนี้เนาะ อ๋อ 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 ของพี่มันจะเล็กหน่อยนะแต่ถ้าแข็งมันก็จะยาวกว่านี้หน่อย พูดเอาอุ้ยมันออกอากาศได้ไหมวะทางไหนนะ
ตามได้ทาง Facebook ค่ะ L I N G L I U ค่ะ
อ๋อ ทาง Facebook
ลิงหลิว
อืม
ค่ะ
คนติดตามเป็นหมื่นอยู่นะเห็นเนี่ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
แล้วช่วยแชร์ อี พี นี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
พอหมดจะเป็นพันแล้วค่ะตอนเนี้ย
ผมไม่เป็นไร
ใช่
นี่ไม่ใช่รายการขุนพากินนะรายการขุนพา
อุ้ยตั้งนานเพิ่งได้มุกแบบตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยไอ้นี่เพิ่งพูด เห็นมันหล่อเลยเอามาเดินด้วยไม่ได้ประโยชน์หาอะไรเลย
ดีดีขึ้นพูดเยอะกว่าเดิมขึ้น
อืม เออ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขุนพากินสวัสดีครับบ๊ายบาย ใช่ออกได้ออกได้นี่พี่ได้ออกรายการกับผมเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปแล้วด้วยพี่ ครับ พิธีกรคู่กูไม่เดินคู่กูเลยไอ้เหี้ย
เดินไม่ทันเนาะ